สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็จะมาชวนเพื่อนๆปลูกผักในขวดน้ำกันนะคะ ค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีขวดน้ำค่ะ แล้วอุปกรณ์ต่อไปนะคะก็จะมีเป็นถุงดำ แล้วก็กระดาษหนังสือพิมพ์ค่ะ อุปกรณ์ในการตัดนะคะเราก็จะใช้มีดกับกรรไกรนะคะแล้วก็ใช้เทปใสค่ะ ก็มีง่ายๆแค่นี้ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเตรียมอุปกรณ์กันนะคะก็จะมาตัดขวดค่ะ พยายามเก็บคมขวดให้หมดนะคะเดี๋ยวจะบาดมือเอานะคะ ค่ะอันนี้ก็ได้อุปกรณ์ของเราแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาห่อขวดกันนะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้แดดส่องโดนน้ำให้น้ำเขียวนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีสองอย่างนะคะหนึ่งคือใช้ถุงดำค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้ถุงใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ค่ะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะคะที่บ้านใครมีอุปกรณ์ตัวไหนก็ใช้ได้เลยค่ะ และอีกแบบหนึ่งนะคะเรา มีขวดที่เป็นขวดทึบแสงอยู่แล้วอันนี้ก็จะเป็นขวดนมเปรี้ยวนะคะแบบนี้ก็ใช้ได้แหละค่ะโดยที่ไม่ต้องห่ออะไรเลยค่ะ เราก็จะวัดขวดนะคะก็จะเห็นได้ว่าถุง ยาวกว่าขวดนะคะเราก็จะต้องทำการพับก่อนค่ะ กะเอานะคะ ประมาณนี้ค่ะ ได้แล้วค่ะ สามแผ่นก็ได้นะคะ จะห่อเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ได้แล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเติมน้ำแล้วก็ผสมปุ๋ยนะคะ อันนี้ก็ประมาณหนึ่งลิตรนะคะ แต่ว่าข้อ ข้อดีของถุงดำก็คือเวลาเปียกน้ำหรือเราตั้งต้นผักไว้ กลางแจ้งเราก็โดนฝนโดนน้ำอะไรได้ปกตินะคะ แต่ว่าข้อเสียของกระดาษหนังสือพิมพ์อาจจะมีเปียกน้ำหรืออาจจะเปื่อยยุ่ยได้นะคะ
ประโยชน์ของหนังสือพิมพ์กับกระดาษก็คือป้องกันแสงแดดไม่ให้ส่องถึงข้างในขวดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้น้ำในขวดไม่เป็นตะไคร่เนื่องจากว่า
ไม่เป็นตะไคร่ไม่ให้น้ำเขียว
เนื่องจากว่า ในขวดพอไม่โดนแสงโอกาสในการเกิดตะไคร่ก็จะน้อยถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ห่อเลยอะค่ะ กระดาษแต่กระดาษหนังสือพิมพ์มันก็จะมีเปื่อยยุ่ยโดนเวลาโดนน้ำบ้าง
แล้วข้อข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือทำให้น้ำในขวดไม่ร้อน
ใช่ค่ะ
พอน้ำในขวดไม่ร้อนปัญหาของโรครากเน่าก็จะไม่เกิด ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ กระดาษหนังสือพิมพ์จะเก็บอุณหภูมิน้ำได้ดีกว่าค่ะ
อ๋อโอเค
อีกอันนึงก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้มันจะกว้าง มันจะใหญ่ ใส่ผักลงไปแล้วอาจจะร่วงลงได้ค่ะ แล้วก็ต้องปิดฝา แล้วเราก็มาเจาะเอาค่ะ เจาะให้มันเล็กลงนิดนึง
แต่ก็ต้องระมัดระวังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวระวังโดนมือ
ครับ ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำให้ใช้ขวดน้ำดีกว่านะครับ เพราะว่าขนาดรูจะเท่ากับฟองน้ำของผักพอดี
นี่น้ำเยอะไป ไม่ไม่เต็ม ถึงปากคอขวดนะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะจุ่มลงไปแล้ว จะไม่ให้มันล้นออกมาเยอะ อันนี้ต้องเทออกหน่อยหนึ่ง ค่ะเราเติมน้ำลงไปเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเติมปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยก็จะมีปุ๋ย A ปุ๋ย B แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ น้ำหนึ่งลิตรต่อปุ๋ยห้ามิลลิลิตรนะคะ ทุกชนิดเลยนะคะ ไซลิงนี้ก็จะขนาดสามมิลลิลิตรนะคะ เราก็จะเติมไปสองครั้งค่ะ รอบแรกเติมสามครั้ง รอบสองก็ เติม อีกสอง มิลลิลิตรนะคะ ก็เป็นห้า
เนื่องจากเราผสมในปริมาณน้ำไม่เยอะนะครับ เราก็สามารถที่ผสมติดกันได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราผสมในอัตราส่วนที่น้ำหลายร้อยลิตรนะครับ เราจะต้องผสมปุ๋ย A ก่อนทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถึงจะผสมปุ๋ย B แต่นี่เราผสมแค่น้ำหนึ่งลิตรก็สามารถผสมติดต่อกันได้เลย
จุลินทรีย์ต้องเขย่าก่อนค่ะ ตั้งไว้นานแล้วตกตะกอน ตัวนี้จะช่วยไม่ให้น้ำ เขียวนะคะ ช่วยได้เยอะเลยนะคะ ห้ามิลลิลิตรเหมือนกันค่ะ ค่ะ เราก็เติมปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการนำต้นกล้าลง ขวดน้ำได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามานำต้นกล้าลงขวดน้ำนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวบอกเคล็ดลับนิดนึงค่ะ อันนี้ มี
อะไรครับ
เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เราก็จะใช้ปริมาณ น้ำห้า ห้าร้อยมิลลิลิตร
ต่อหนึ่งฝา
ต่อหนึ่งฝาค่ะ เขาบอกว่าเครื่องดื่มชูกำลัง เขาก็จะมีในเรื่องของน้ำตาลซูโครส มีวิตามิน บี มีอะไรที่บำรุงกำลังนะคะ แล้วก็เกษตรกรส่วนมากเขาจะ นิยมกันนำมาใช้กับผัก ที่เป็นผักใบนะคะ ซึ่งคนที่ปลูกผัก หลายๆคนเขาก็จะใช้สูตรนี้เคล็ดลับนี้กันค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยค่ะ เขาก็จะนิยม จุ่มรากลงไปในน้ำที่ผสมกับ เอ็ม ร้อย นะคะ แล้วก็เอาขึ้นแปลงปลูกค่ะ แบบนี้ อันนี้เคล็ดลับค่ะ ก็จะปลูก สามอย่าง ลงในถุงดำก่อน ตัวนี้รากยาวค่ะ จุ่มในน้ำ เอ็ม ร้อย เรียบร้อย ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นนะคะ ก็เหมาะกับเวลาที่จะย้ายผักลงแปลงปลูกได้เลยนะคะ
เวลาที่เหมาะสมคือเวลาไหนบ้างครับ
หลังห้าโมงเย็นแล้วก็ช่วงเวลาเช้าตรู่ค่ะ ประมาณหกโมงเจ็ดโมงเช้าค่ะ
อันนี้ที่ปลูกอยู่นี้ผักอะไรครับ
อันนี้ผักคอสสลัดค่ะ พอโตก็จะเป็นแบบนี้
แบบไหนนะครับ
แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ปลูกในกระมัง
อันนี้ได้กี่อาทิตย์แล้วครับ
อันนี้ได้ขึ้นแปลงได้สิบวันค่ะ พฤหัสที่แล้ว อันนี้วันอาทิตย์ก็สิบวัน ตัวนี้ก็ได้สองสัปดาห์พอดี สองอาทิตย์พอดี
ครับ อันนี้เราปลูกในกระมังแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆปลูกในขวดน้ำกันนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นวัสดุที่หาง่ายนะครับ เป็นของใช้ที่เหลือใช้จากในบ้านนะครับ ก็ลดการทิ้งขวดพลาสติกด้วยเช่นกันครับ ทำนำมาใช้ประโยชน์
ลดโลกร้อน ลดต้นทุนในการซื้ออุปกรณ์ด้วยค่ะ
ครับ ง่ายๆครับผม
แต่ตอนนี้จะลองปลูกเลสดีกว่า
ผักเลสเป็นผักที่สีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นผักที่จะต้องได้รับแสงอย่างเพียงพอนะครับ อย่างน้อย หกถึงเจ็ด วัน
หกถึงเจ็ดชั่วโมงค่ะ
อ่า หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะครับ
ต่อวันค่ะ
ต่อวัน
ใช่ ค่ะนี้ก็เราก็นำลงขวดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ยกออกรับแสงได้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่คนไหนที่สนใจอยากปลูกผักสลัดไว้กินเองที่บ้านนะคะ ก็ง่ายๆลองดูเริ่มจากปลูกในขวดกันก่อนได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ลองทำกันดูนะคะ สงสัยตรงไหนก็เม้นมาถามใต้วิดีโอได้เลยค่ะ บ๊ายบาย